สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแยกตัวประกอบพหุนามเป็นสองวงเล็บกัน ซึ่งโจทย์จะให้มาในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c กรณีนี้คือ a ไม่เท่ากับหนึ่ง a ไม่เท่ากับหนึ่งนะคะ step แรกเราจะนำสี่มาคูณกับหกตรงนี้ เขียนไว้ก่อน x กำลังสองลบ ห้า x ลบ หก สี่ ยี่สิบสี่ ทีนี้เราก็ดูอะไรคูณกันได้ลบยี่สิบสี่บวกกันได้ลบห้าถ้าเราใช้ลองดูซิอ่ะสองคูณลบสิบสองบวกกันไม่น่าได้ลบห้าตัวต่อไปขยับตัวเลขขึ้นลองซิสามคูณลบแปด แปดสามยี่สิบสี่โอเคบวกกันได้ลบห้าพอดีเพราะฉะนั้นเราใช้คู่นี้ได้เราก็นำมาใส่ในวงเล็บ x บวกสาม x ลบแปดต่อไปเราจะนำ a สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี้ยมาหารตรงนี้และหารตรงนี้หารสี่แล้วทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำตัวแรกต่ำอยู่แล้วตัวถัดไป สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดต่อไปเราจะนำตัวที่หารอยู่เนี่ยขึ้นไปไว้ข้างหน้า x อันนี้เหลือหนึ่งขึ้นไปไว้ข้างหน้า x เป็นหนึ่ง หนึ่งก็จะได้เป็น สี่ x บวกสาม หนึ่งนำมาไว้ข้างหน้า x สัมประสิทธิ์ที่เป็นหนึ่งไม่นิยมเขียนนะคะลบสองตัวนี้ตอบค่ะข้อต่อไปทำเหมือนเดิมนำหกมาคูณสองได้ x กำลังสองลบ x ลบเจ็ดสิบสองทีนี้เราก็ลองนึกดูอะไรคูณกันได้ลบเจ็ดสิบสองบวกกันได้ลบหนึ่งตัวเลขมันจะต้องเป็นตัวที่ติดติดกันแน่ๆเลยลองอ่ะเก้าลบเก้าคูณแปด เจ็ดสิบสองบวกกันแล้วก็ได้ลบหนึ่งพอดีทีนี้เราก็นำมาใส่ในวงเล็บ x ลบเก้า x บวกแปดต่อไปนำ a สัมประสิทธิ์ในกำลังสองมาหารตรงนี้และตรงนี้เหมือนเดิมหารหกหารหกแล้วทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำสาม สอง หก สาม สาม เก้า สอง สี่ แปด สอง สาม หกแล้วเราก็นำตัวข้างล่างเนี้ยไปไว้หน้า x ข้างล่างเนี้ยไปไว้หน้า x ก็จะได้ สอง x ลบสามคูณกับ สาม x บวกสี่โอเคตอบค่ะ